ค่ะ
เป็นกุ้งฝอยเอามาทำเป็นเทมปุระแล้วก็กินกับโฟมกะทิซอสแกงส้มค่ะ
นี่นะครับคือตัวอย่างการนำเทคนิคทันสมัยมาปรับกับอาหารไทยให้กลายเป็นรูปแบบโมเดิร์น อันนี้เป็นตัวอย่างที่ควรจดจำกันไว้นะครับ เพราะดีมากนะครับ กินแล้วมีหลากหลายมิติ ซอสของแกงส้มก็รสจัดจ้าน ตัวกุ้งแพที่ทอดมาก็กรอบดี ถือว่าตีโจทย์ได้แตกมากครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
แกงส้มในถ้วยของแก้วอันเนี้ยมันไม่ได้มีความเปรี้ยวแบบแกงส้มเลย แต่สิ่งที่แก้วใส่มาในนี้ต่างหาก ที่แก้วใส่รวมเข้าไปปั๊บเนี่ยมันคือแกงส้มในแนวคิดใหม่ อันนี้ต้องบอกเลย ว่าแก้วเก่งมาก
ขอบคุณมากค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็ยังมีคำถามติดอยู่ในใจอีกคำถามหนึ่ง ทำไม แก้วถึงต้องช่วยน้องในทางที่ผิด
แก้วไม่ได้ตั้งใจช่วยน้องในทางที่ผิดค่ะ แก้วเห็นว่าน้องทำจานที่เขาทำแล้วมันล่มแล้วเขาจะร้องไห้ ความรู้สึกของแก้วคือแก้วอยากจะช่วย แก้วไม่รู้จริงๆว่ามันเอาของที่ทำเสร็จแล้วยื่นให้ไม่ได้ แก้วมันเป็นความผิดของแก้วเอง
H group. Haley Konya.